ในขณะที่น้องๆกำลังแบบคันฟันแล้วก็ หาอะไรต่อมีอะไรมาแทะทั้งทั้งวันนะเขาจะมีสมาธิมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำสิ่งหนึ่งให้ดูนะ ว่าเราสามารถดึง ดึงความสนใจเขาได้หรือเปล่าดูนะ แบบนึง ใครจะเอา snack snack ใครจะเอา snack ใครจะเอา snack มาเลย วิ่งมาเลยใครจะเอา snack ดูสิ เขาจะเข้าใจคำว่า snack คือขนม ใครจะเอา snack บ้างมา ไหน ไหน มาเอาอะไร มาเอาอะไร หมี หมีมาเอาอะไรหมี น้องเหลือง น้องเหลืองมาเอาอะไร ใครจะเอา snack มาเลย ใครจะเอา snack ใครจะเอา snack มาเลย โฟกี้เอา snack ไหมโฟกี้เอา snack ไหม โฟกี้เอา snack ไหม มาเร็ว เบลลี่ เบลลี่ snack เบลลี่ มาเร็ว เบลลี่ เบลลี่ เอา snack ไงเอา snack ไป ถือนะ ใช่นะ มาแล้ว เอาไหมเอา snack ไหม นี่นะ snack มานี่เร็ว มานี่เร็วมาเร็วเดี๋ยวพี่เฟิร์น ใส่กระเป๋าก่อนมีสองอันนะ เอาแค่นี้ก็พอยังเด็กอยู่ โอเคไหม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอา มาเร็ว มาเร็ว เขายังเคี้ยวไม่ค่อยงับไม่ค่อยถูกยังเด็กอยู่ <laughs> เบลลี่มา เอาไหมเบลลี่มา มาเร็ว มา เบลลี่ เบลลี่จะเอา snack ไหมมาเร็วถ้าจะเอาก็มาเร็ว มาแล้วมันเฟิร์นให้โฟกี้นะ เบลลี่ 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 มาเร็ว เบลลี่ น้องไม่เอาอ่ะ น้องไม่เอา snack อ่ะ ไม่เอาก็ไม่เอา เบลลี่ มาเร็ว ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ โอเคเฟิร์นให้โฟกี้นะ เฟิร์นให้โฟกี้นะ ไม่มาเอาอ่ะโฟกี้มาโฟกี้มาเอา snack มา โอเคมาละมาละมามาตอนจบแล้วนะเนี่ยพี่เฟิร์นหมดละหมดละหมด snack ละเบลลี่ไม่มาไงก็พี่เฟิร์นเรียกเบลลี่มาแล้ว เดี๋ยวพี่เฟิร์นไปเอามาให้ใหม่ โอเคเนี่ยเนี่ยของเบลลี่ เบลลี่ยังไม่ได้กินเลย เอาไหมเอาไหม snack ไหม เอา snack ไหม เอาไหม snack เนี่ยอ่ะ นี่ของเบลลี่ งับให้มันถูกๆหน่อย โอเค โฟกี้กินไปสองแล้ว โฟกี้กินไปสองแล้วโอเคไหม เอาให้น้อง เบลลี่เนี่ยมาเบลลี่มาเอาเนี่ยตรงนี้ เบลลี่ sit down ก่อน sit down ก่อน sit down โอเค good girl กินไปแล้วไอหมีไอหมีกินไปแล้วไอหมีน่ะไอหมีไอหมีกินแซ่บอ่ะ ตัวนี้จะ ตัวขาวตัวขาวน้องโฟกี้เขาจะชอบแบบ ไปแอบกินแซ่บ ชอบกินแซ่บไอตัวเนี้ย มันไปแอบคุยกินส้มตำ เผ็ดมากแล้วก็ท้องเสียหนักมาก ล่าสุดก็ไปแอบกินแจ่ว แจ่วอ่า น้ำพริกแจ่ว ปลานึ่งท้องเสียอีก ตัวเนี้ยเถียงเถียงหันมาเถียง หันมาเถียงว่าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ได้ไงที่เพิ่นเห็นนะโฟกี้ ก็โฟกี้ขี้แตก โฟกี้ขี้แตกไอตัวเนี้ยมันมันซนมันรั้นมันรั้นนะ เนี่ยมันซนเนี่ยมันกินอะไรให้มันกิน เราชอบจะหน้าเหมือนหมี เนี่ยเราก็ไปเอาอะไรมาไม่รู้เนี่ยมา ในแต่ละวันจะต้องมานั่งดูว่าเออวันนี้มีอะไรมาโชว์แต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ ไปหามาขุดมาได้มาจากไหนไม่รู้เนี่ยเนี่ย มันไม่ใช่สมบัติแบบ โอเคนะ โอกี้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยกี้เนี่ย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 ดื้อน้องไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยดื้อดื้อดื้อ ไอหมีมันไม่ได้นะหมีนะ หมีมันไม่ได้นะเข้าใจไหมไอหมีน่ะ เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหมว่ามันไม่ได้ เข้าใจไหมเข้าใจไหมว่ามันไม่ได้อย่าเถียงนะเข้าใจไหม ฮะ มันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะอย่าเถียงนะ <laughs> ชอบเถียงเนี่ยเนี่ยชอบเถียงชอบเถียง